ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ ตอนนี้ก็มา สร้างห้องเล่นกันกับเพื่อนนะ ก็เป็นโหมดสไนนะ โหมดสไนไม่มี airdrop แล้วก็ไม่รู้ว่ามีไม่มีอะไรอีกลืมละ ไม่มีรถด้วย มาดูกันว่าจะได้ที่10เอ้ยไม่ใช่ที่10สิที่1หรือเปล่า อันนี้คลิปนี้จะไม่ตัดต่อเลยนะก็สดๆเลย เพราะว่ามันมีแค่99ไม่ก็10คนประมาณนั้น คนน้อยไม่เป็นไร ผมเป็นคนที่เล่นสไนไม่เก่งนะ กระสุนไม่จำกัดแต่ว่า เดือน500นะ กระเป๋านี่เก็บแต่ยาพอแล้วกับถ้าเจอพวกไอวอลนี่จะดีมาก โอ้โหดูมันวิ่ง กระโดดร้อยเดียว แต่วิ่งเร็วมากเลยนะ ต้องรอไอ้ airdrop ตก ตอนนี้มีแค่หน้าไม้นะด้ามไม้ damage 70-80 น้อยน้อย คงไม่เหมือนครั้งที่ผมสร้างห้องครั้งที่แล้วเลย ครั้งที่แล้วนี่แบบแทบไม่มียาเลย นี่ยังโชคดีหน่อยมียา เกาะอย่างเดียวเลยเย็ดเข้ยามี8กล่องแล้ว วิ่งต่อไปยังไม่เจอคน เห็ด อยู่คนเดียวโคตรเหงา จังหวะนี้ โอ้โห ขอยาเยอะๆก็พอแล้วแม่งถ้า AW ได้ทีนี่ damage 150แทบหมดตัวบอกเลย แต่ยังไม่ก็เจอเกาะ3นะแปลกๆหายากชิบหายเลยหรือว่ามันไม่มีวะไอโหมดสไนน่ะ เอาแตกหนึ่งไปแล้วหนึ่งตัว ไม่มีพวกกระทะเลย เงียบๆหน่อยนะคลิปก็ปกติแล้ว ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งครับ ถ้าสงสัยทำไมผมถึงไม่ไปหาคนฆ่าก็ ขอเตรียมยาให้พร้อมก่อน คิดว่าได้ยินเสียงเท้า เริ่มหลอนแล้วจริงเล่นเกมจนแบบนอนดึกแล้วก็หลอนๆนิดนึง รอ AirDrop ตก ได้ AW นี่ถือว่าโกงแล้วเนี่ย ยิงมั่วๆก็150แล้ว โหยานี่แม่งก็ใจดีใช่ปะ ได้ครั้งละ1กล่องเรียบร้อยแตกอีก1ตัว อยากให้เหลือแต่พวกผมอะ เพราะผมมากัน3คนนะ กะว่าจะมาเจอสไนกัน มีแคนวอต โซไซตี้แล้วก็ แคนก้าวลาวแล้วก็แคนไออะไรไม่รู้อีกแคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าแคนอะไรนะ <coughs> airdrop นี่มันเริ่มตกกี่นาทีอะ อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ อยากเจอคนเว้ยโอ้โห red zone นี่อะคน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันคุ้นๆ เจอแล้วไอ้1ใน3แคนที่ผมบอกอะ ไอ้แคนที่ผมไม่รู้จักชื่อ ไม่ดีมั้งไอ้หนู เอา1เม็ด โกย จังหวะนี้โกยรู้สึกเหมือนโดน AW ยิงนัดหนึ่งแล้ว แน่มันตาม พี่อย่าจู้เก่งไอ้น้อง ไม่เอานะไอ้หนู ยังอยู่ในวงนะแต่ยังไม่เจอเอ้ย airdrop เรียบร้อยเสร็จโจร <coughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังหลังหลัง หลังน่าจะหนู เจอแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเป็นรถ ขับรถไล่ชนดีป่ะเนี่ย อย่าตายนะยิงรถยิงรถ โอ้โห AW AW ชักนี้รู้เลย เรียบร้อยตาย ไอ้เนี่ยแหละ เดี๋ยวดูน้องมันเล่นนะ มาเจอไอ้นี่แม่งโชคร้ายชิบหายเลยแม่งเล่น AW เก่ง แล้วมันไปหา AW มาจากไหนวะ กูเจอแต่ ไอ้ขา98เรียบร้อย โอ้โห จะเก่งเกิน มันต้องไปฆ่าใครได้คนหนึ่งแน่นอน สับเล่นแล้วจังหวะนี้ เพื่อนผมทักมาด้วย <laughs> ไอ้นี่แหละหัวหน้าห้อง ก้าวร้าว กำลังจะปั๊มยา <coughs> ดูเหมือนเพื่อนผมก็ตายนะ เย็ดเย็ดยิงเรียก มันยิงอะไรของมันวะ ยิงเรียกคนหรือไงนั่นน่ะ ไอ้3คนสุดท้าย อัดคลิปมาได้10นาทีกว่าแล้ว เรียบร้อย AW กับ AW ไปเอาปืน AW มาจากไหนกันวะ เย็ดเคปาดคอโชว์ ปั๊บ อือหือ อือหือ ที่แม่งแม่นเกินไปหรือเปล่า แม่งเอาเป้าไว้ตรงกลางแน่เลยไอ้ ถ้าเต้นไม่ก็ตีนแมวอะ เรียบร้อย